เล่าเรื่องเด่น คุยเรื่องดัง ฟังกันได้ทุกวัน Big Talk Big Story
สวัสดีครับแฟนเพจของ PostToday นะครับรายการ Big Talk Big Story นะครับกับพวกเราทีมข่าว PostToday นะครับกลับมาเจอกันทุกวันช่วงเย็นๆนะครับหกโมงกว่าๆนะฮะจาก หลายๆท่านนะครับที่วนเวียนมานั่งพูดคุยกันตรงนี้นะครับวันนี้ผมอยู่กับคุณเกียรติศักดิ์ผิวเกลี้ยงหัวหน้าข่าวเศรษฐกิจของ PostToday นะฮะ สวัสดีครับคุณเกียรติศักดิ์
ครับ สวัสดีครับคุณสมชายครับ สวัสดีแฟนเพจ PostToday ทุกคนครับ
อืมครับช่วงนี้ฝนฟ้าตกเกือบทุกวันนะฮะต้องระมัดระวังตัวหน่อยนะพี่เกี้ยงนะ
ใช่ครับผม
อืม
ก็ทั้งอ่า
ฟ้าฝนแปรปรวนไม่รู้ว่าหน้านี้มันหน้าอะไรกันแน่นะ
ก็ ใช่ใช่มีคนพูดถึงเยอะ แล้วก็การที่ฝนตกอากาศเย็นเนี่ยทำให้คนวิตกเรื่องการแพร่เชื้อของโควิด
อืม อืม
นะครับผมนะว่าโควิดชอบอากาศเย็นอากาศชื้นก็เหมือนไข้หวัดทั่วไปนะครับผม
ครับ อืม มันก็จะทำให้ติดเชื้อได้ง่ายขึ้นหรืออ่าบางทีร่างกายเราอาจจะเป็นหวัดก็ได้เอ๊ะก็ต้องก็ต้องหมั่นตรวจดีๆนะ
ครับก็
จะเป็นหวัดหรือว่าเป็นโควิดกันแน่อะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ถูกต้องครับ แล้วก็มีค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นนะ การตรวจเอ
อืม
ที เค นะครับ ทุกคนก็หวั่นวิตกนะครับ ก็ ตัวเลขก็ไม่ค่อยดีนะคุณสมชาย
ครับ
พูดถึงว่าบรรยากาศของโควิดนี้ดูกลับมาสร้างความวิตกให้กับคนไทยอีกครั้งนะ
ครับ
อีกซึ่งตั้งแต่หลังปีใหม่มานะ อ่าฮะปีใหม่มามกราก็กดอยู่ที่ได้ เจ็ดแปดพันนะ
ครับ
อ่าฮะพอมากุมภานี้กดไม่อยู่
กดไม่อยู่แล้ว
นะครับ ก็ทะลุหมื่นทะลุหมื่นนะครับจมจน
อืม ครับ
อ่าล่าสุดทุกวันนี้สัปดาห์นี้ก็เกือบจะทะลุสองหมื่นแล้วฮะเดี๋ยวคุณสมชายว่าล่าสุดหน่อยฮะเป็นยังไงบ้างครับ
จริงๆแล้วผมว่าหน้ามันก็คือทะลุ สองหมื่น นั่นแหละแต่ว่าข้อมูลที่
ครับผม
เราได้ยินได้ฟังกันอยู่ทุกวันอย่างวันเนี้ย
ครับ
หนึ่งหมื่น แปดพันแปดร้อยแปดสิบสาม รายเนี่ยก็คือที่พบว่าติดเชื้อยังไม่นับรวมของ
นะฮะ
เอ ที เค นะคุณเกี้ยง
ใช่ครับ
ถ้ารวม เอ ที เค เนี่ยมันเกินอยู่แล้วเกิน สองหมื่น อยู่แล้วใช่ไหมครับ
นะฮะเอ ที เค ไอ เอ ที เค วันนี้ก็หมื่นกว่าเลยถูกต้องไหมครับ
ใช่แต่ว่าเขาอาจจะประกาศออกมาเพื่อไม่ให้คนตกอกตกใจไงแต่ว่าตัวเลข
ถูกต้องครับ ใช่ครับ
ตัวเลข หนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อยแปดสิบ แปดสิบสาม รายเนี่ยผมก็ตกใจนะเพราะว่า
ตกใจครับใช่ครับเพราะว่า
ถือว่าเป็นตัวเลขที่สูงที่สุดนะครับตั้งแต่ในปีนี้ก็ว่าได้นะฮะ
ครับครับผมแล้วก็
ปี ตั้งแต่ปีใหม่มาเนี่ยวันนี้ถือว่าสูงที่สุด หนึ่งหมื่นแปดพัน นี่เฉพาะ
ครับ
ที่ติดพบการติดเชื้อนะถ้ารวมเอ ทีเค
ครับผม
เข้าไปอีกเนี่ยก็บวกอีกเกือบเท่าตัวเลยทีเดียวนะฮะ
ครับผม
คือถ้าย้อนไปย้อนไปห้าวันย้อนหลังเนี่ยถ้าดูตัวเลขแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมไล่ให้เห็นภาพนิดหนึ่งนะฮะเพื่อเพื่อที่ความเข้าใจหน่อยว่าเออมันน่ากลัวขนาดไหนอย่างวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์เนี่ย
ดีครับ ครับผม
หนึ่งหมื่นแปดพัน อ่าวันที่ยี่สิบนะฮะ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยห้าสิบสาม รายนะฮะ
ครับผม
อ่า เราย้อนเข้าไปอีกวันที่สิบเก้าคือเราขยับเราขยับออกไปนะฮะ
อ่ะ
เอางี้ดีกว่าเอาตั้งแต่วันที่สิบหกดีกว่านะฮะ
ใช่ใช่สิบหกไล่ขึ้นมาครับคุณสุภชัยครับอ่า
อ่า วันที่สิบหกนี้นะครับหนึ่ง
ครับ
หนึ่งหนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อยหกสิบสองนะฮะวันที่สิบเจ็ดหนึ่งหมื่นเจ็ดพันสามร้อยสี่สิบเก้าอันนี้เพิ่มเข้ามาอีกแล้วนะ
ครับผม ขยับขึ้นมาขยับขึ้นมา
วันที่สิบแปด หนึ่งหมื่นแปดพันหกสิบหกรายวันที่สิบเก้า
ขยับขึ้นมา
หนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อยแปดสิบห้านะฮะ
ก็ขยับขึ้นมา
ครับวันที่ยี่สิบก็หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยห้าสิบสาม
ครับ ขยับขึ้นมาอีกเห็นไหมฮะ
ครับ มีวันนี้น้อยกว่าเมื่อวานนิดหน่อยก็คือวันนี้ หนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อยแปดสิบสาม
ครับ
ซึ่งจะได้เห็นซึ่งจะทำให้เห็นว่าเห็นไหมตัวเลขมันเริ่มเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นตรงนี้ก็เลยเป็นห่วงกันในหลายๆเรื่องนะฮะ
อ่าฮะ ใช่ครับคุณสมชายก็จวนเจียนจวนเจียนจะทะลุสองหมื่นนะ
ครับ
อันนี้เราเอาเราพูดกันแฟร์ๆก็คือเรานับ อาร์ ที ซี พี อาร์ ที่เขาแถลงนี่แหละเราเราไม่ต้องไปคาดการณ์ว่ามันมากกว่าไม่มากกว่า ทุกคนก็เชื่อว่ามากกว่าแต่เราเอาตัวเลขที่เป็นทางการเนี่ยก็คือเนี่ยก็จะทะลุสองหมื่นแล้ว
ครับ
นะครับผม
อืม
อาร์ ที ซี พี อาร์ เนี่ยถ้ารวมไปก็อย่างที่คุณคุณสมชัยว่าเท่าตัวแต่ผมเข้าใจว่าเขาไม่เขามาพยายามแยกออกเพราะว่าไม่อยากให้เกิดการนับซ้อนกันนะครับผมเพราะว่า
อืม
อาร์ ที ซี พี อาร์ เนี่ยอาจจะอ่าอ่า เอ ที เค เนี่ยอาจจะเป็น อาร์ ที ซี พี อาร์ ของวันพรุ่งนี้ก็ได้นะครับผมก็พอเข้าใจแต่ว่าก็พออนุมานได้ว่าวันนี้ตัวเลข สองหมื่น ก็เอาไม่อยู่แล้วแหละนะครับผม
อืม ครับ
นะฮะ
ก็เป็นตัวเลขที่เป็นตัวเลขที่เราไม่ได้เกินความคาดหวัง
บรรยากาศ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
เราก็คาดหมายกันไว้ว่าวันหนึ่งก็จะเป็นอย่างเงี้ยซึ่งซึ่งถ้าฟังคุณหมอหลายๆท่านก็ออกมาพูดค่อนข้างที่จะตรงกันว่าช่วงนี้
ใช่ครับ
นับออกไปอีกสัปดาห์สองสัปดาห์เนี่ยก็จะเห็นตัวเลข ที่จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น
ที่มากกว่านี้
ใช่
ครับ
เหมือนกับว่ามันเป็นช่วงที่ฝีใกล้แตกแล้วยังไงก็ไม่ทราบนะคุณคุณเกี้ยงนะ
นะฮะ อ๋อใช่ครับอ่าศูนย์วิจัยศูนย์วิจัยกรุงศรีที่ผมเฝ้าติดตามเนี่ยนะฮะเขาประเมินเขาประเมินตั้งแต่หลังปีใหม่เลยนะคุณสมชาย
ครับ
ประเมินว่าตั้งแต่วันที่เปิดปีใหม่มาเลยนะถ้าเขาจำไม่ผิดวันที่สี่ที่ห้าหรือที่เจ็ดเนี่ยครับเขาออกบทวิจัยนะครับเขาก็คาดว่ามันจะพีคสุดวันที่พีคสุดคือกลางเดือนกุมภา
ครับ
ยอดผู้ติดเชื้อจาก อาร์ ที ซี พี อาร์ เนี่ยจะประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันนะครับผม
อืม ก็คือ
อ่าประมาณ หมื่นหนึ่งพัน นะครับกรณีฐาน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน
อืม
นะครับผม
ครับ
อ่าอ่าจะมาอ่าจะกลางเดือนกุมภาล่าสุดนะฮะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเขาก็ออกบทวิจัยมาทีว่าเขาเลื่อนขอเลื่อนออกไปว่าการขยายการติดเชื้อกลางเดือนกุมภาเนี่ยมันมากกว่าที่เขาคาดไว้ในกรณีฐาน
โอ้
ก็คือมันมากกว่าหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งพันก็อย่างที่เรารายงานกันก็คือว่ามันเกือบสองหมื่น
ใช่วันที่วันที่สิบหกถ้ากลางกลางเดือนถ้านับวันที่สิบหกกุมภาพันธ์ก็
นะครับผม ครับผม
หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อยหกสิบสอง ราย
ใช่เขาก็
ก็เกิน เกินกว่าจำนวนที่ศูนย์วิจัยศูนย์วิจัยเกษตรกรได้คาดการไว้เยอะพอสมควร
ใช่เขาก็ อ่าศูนย์วิจัยกรุงศรีครับผมว่าฮะ
อ่ะ ครับครับ
ครับผมก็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 เขาก็เลื่อนไปว่าเอ่อจากเขาก็ขอเลื่อนไปว่าการที่จะติดเชื้อสูงสุดเนี่ยจากกลางเดือนกุมภาเป็นปลายเดือนกุมภา นะครับก็ตรงกับที่คุณหมอเล่าให้ฟังว่าซึ่งปลายกุมภาเราก็ต้องมาลุ้นกันอีกนะ
ครับ
ว่าการติดเชื้อเนี่ยจะสูงสุดจริงหรือเปล่าเพราะผมก็กังวลนะคุณสมชายเพราะว่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณสมชายจะเล่าสัญญาณล่าสุดว่าทางกระทรวงสาธารณสุขประกาศอะไรแต่ผมว่าสัญญาณไม่ดีมาตลอดทั้งอ่าตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วแล้วฮะ
ครับ
นะฮะ กระทรวงมหาดไทยก็ประกาศเตรียม
เรียก
ประกาศให้ทุกหมู่บ้าน
อ่า
เฝ้าระวังโควิดสูงสุดแล้วก็ดูน่ากลัวนะ
ครับ
นะครับผมโรงพยาบาลโรงพยาบาลต่างๆก็บางจังหวัดก็ให้เตรียมโรงพยาบาลสนามกลับมานะครับผมนะฮะแล้วก็เราก็เห็นข่าวว่าบางโรงพยาบาลจังหวัดนี่ก็เตียงก็เริ่มเต็มนะครับผม
ครับ ใช่ใช่ก็มันก็จะเป็นข่าวแบบนี้ออกไปอีกสักระยะหนึ่งแต่แต่ถ้าดูอารมณ์ความรู้สึกคนเหมือนกับว่าเขาคนคนก็ไม่ค่อย
มีการ ครับผม
ตื่นเต้นตกอกตกใจเหมือนกับช่วงแรกๆนะคุณ มีความรู้สึกอย่างนั้นไหม
อ่าส่วนหนึ่งครับผมคิดว่ามีความรู้สึกอย่างนั้นในช่วงที่ผ่านมา
ครับ
ในช่วงที่ต้นเดือนที่มกรามกราที่กดตัวเลขไว้ได้อยู่ที่ แปดพัน อ่า หกพัน ถึง แปดพัน เนี่ยผมคิดว่า
ครับ
ตอนนั้นทุกคนได้อย่างที่คุณชายว่าเริ่มสบายใจขึ้นนะฮะก็ไม่ได้วิตกอะไรแต่มาถึงวันเนี้ย
ครับ เพราะว่าทุกวันนี้ อ่ะครับ
มาถึงวันเนี้ยผมว่าชักเริ่มไม่แน่ใจแล้วนะเพราะเพราะพอดูหลายคนก็
อืม
มีความตระหนักตระหนกมากขึ้นนะครับเรื่องการตรวจ
ครับ
เอ ที เค เนี่ยโหตรวจกัน จากไม่เคยตรวจกันนะครับไม่เคยไม่เคยที่จะตรวจกันก็ตอนนี้ก็ตรวจกันบ่อยมากขึ้นนะครับผม
อืม ไม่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 เสียดายสตุ้งสตางค์ที่จะไปซื้อ
อ่าฮะ
เอ ที เค มาตรวจกันใช่ไหมเพราะว่า
ถูกต้องครับ
ก็เป็นห่วงนะครับเพราะว่าแล้วอีกอย่างหนึ่งถ้าเราไปตามห้างสรรพสินค้าหรือร้านอาหารต่างๆผู้คนก็ยังมีอยู่นะแต่ว่าอาจจะลดลงบ้างเพราะว่าช่วงหลังๆเนี่ย ข่าวคราวเริ่มหนาหูเกี่ยวกับ
บังคับ ใช่ครับ
ยอดผู้ติดเชื้อที่เพิ่มสูงมากขึ้น มันก็เลยทำให้เกิดความเป็นห่วงอย่างเช่นวันนี้ทางพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยนายกรัฐมนตรีก็
ครับผม
สั่งให้ เหล่าทัพต่างๆได้เตรียมความพร้อม เตียงสนามนะครับไว้รองรับ
เรื่องลม เนี่ยครับผม
ผู้ป่วยโควิดที่เพิ่มจำนวนมากขึ้นนะฮะนี่ก็คือ
อ่า
เป็นสัญญาณอย่างหนึ่งที่มีการส่งออกมาว่าเอ๊ะ
นะฮะ
อ่ามันไม่ใช่
มันย้อนแย้ง
อ่าโรงพยาบาล
มันไม่น่าไว้วางใจนะฮะ
ครับ
ครับผม
ไม่ใช่โรงพยาบาลอย่างเดียวที่ไม่พอนะฮะ ส่วนต่างๆที่เตรียมไว้ก่อนหน้านี้มันเริ่มที่จะเต็มแล้วเพราะข่าวที่เข้ามาตลอดทั้งวันเนี่ยเกือบทุกแห่งเตียงสนามก็ใกล้ที่จะเต็มหมดแล้วนะฮะแล้วยิ่งวันนี้เนี่ยทางกระทรวงสาธารณสุขนะครับโดยท่าน
ครับผม
นายแพทย์ธงชัย กีรติหัตถยากรนะครับท่านเป็นรองปลัดกระทรวงรองปลัดกระทรวงสาธารณสุขเนี่ย ก็ได้ออกมาเตือนภัยอีกครั้งหนึ่งซึ่งก็ถือว่าเป็นข้อมูลที่น่าสนใจท่านบอกเกี่ยวกับการยกระดับนะครับเตือนภัยโควิดเนี่ย
ครับผม ครับ
จากระดับสามเตือนเป็นระดับสี่นะฮะ
ครับ
ก็เนื่องจากว่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย สถานการณ์โควิดและก็พบผู้ติดเชื้อเพิ่มมากขึ้นทุกวันทุกวัน และก็คาดการณ์ว่า หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นี้เนี่ยจำนวนผู้ติดเชื้อจะ อยู่ในระดับที่สูงขึ้นนะครับจากการรวมกลุ่มกัน ในกิจกรรมต่างๆโดยเฉพาะการสังสรรค์นะครับ
ครับ
ทางกระทรวงสาธารณสุขจึงต้อง ประกาศนะครับเตือนภัยจากระดับสามเป็นระดับสี่ทีเนี้ยมาดูมาตรการที่เขา
ครับ
ประกาศออกมาเนี่ยระดับสามเป็นระดับสี่เนี่ยมันมีอะไรบ้างซึ่งเขาก็ไม่ได้ห้ามนะคุณเกี้ยงนะ
ครับผม ครับ
ไม่ได้ห้ามว่าต้องอย่างงู้นต้องอย่างนี้แต่ว่ามาตรการสามเป็นสี่เนี่ยก็คือหนึ่งงดเข้าสถานที่เสี่ยง นะฮะ
ครับ
เขาไม่ได้บอกว่าห้ามเข้าสถานที่เสี่ยงนะเขาบอกงดเข้าสถานที่เสี่ยงนั่นก็คือเหมือนกับประกาศลอยๆนะฮะ งดทานอาหารร่วมกันดื่มสุราในร้านนะฮะนี่ข้อข้อสองนะครับสามเลี่ยงไป
อ่ะฮะ ครับ
ซื้อของในสถานที่ที่มีคนจำนวนมากเช่นตลาดหรือห้างนะฮะ สี่เลี่ยงใกล้ชิด ผู้อื่นนอกบ้านนะฮะ ก็ห้างดร่วมกิจกรรม ตามเกณฑ์ต่างๆหกมาตรการทำงานที่บ้านให้ได้ร้อยละห้าสิบถึงแปดสิบ ชะลอการเดินทางข้ามจังหวัดหากจะเป็นต้องต้องใช้รถรถยนต์ส่วนตัวนะฮะเลี่ยงไปต่างประเทศแล้วก็ข้อสุดท้ายคือ
อือฮึ
หากเข้าประเทศจะต้องมีการ กักตัวนั่นเอง
กักตัว
นะฮะนี่ก็คือ เป็นมาตรการที่กระทรวงสาธารณสุขประกาศออกมาจากสามไปถึงระดับสี่ ฟังดูแล้วเนี่ยมันมันย้อนแย้งกันไหมคุณคุณเกี้ยง
ครับผม อ่าครับผมผมผมมองอย่างนี้ครับคือการประกาศจากอ่ามันมีห้าระดับนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้า
ครับ
นะครับผมระดับการเตือนภัยมันเป็นเหมือนระดับการเตือนภัยนะครับผมอ่าก็จากสามไปสี่เนี่ยก็พูดง่ายๆว่าดูไม่ดีแน่นะครับผมแสดงว่าก็อย่างที่เราคุยกันจากสามไปสี่เนี่ยแสดงว่ามันก็มีความน่าวิตกอยู่นะครับผมส่วนรายละเอียดมาตรการต่างๆที่คุณสมชายได้เล่ามาเนี่ย
ครับ อืม ครับ
เอ่อได้พูดมาว่าต้องทำอะไรบ้างอะไรบ้างข้อห้ามอะไรบ้างนะครับผมก็เหมือนว่าเหมือนเป็นเป็นการระดับก็บอกว่าเตือนว่าควรไม่ให้ไปอย่างนี้ไม่ให้ไปทำไอ้นั่นไม่ให้ไปอยู่ในที่เอ่อคนไม่ควรงดเดินทางไม่ควรไปดื่มสุราไม่ควรอะไร
ครับ
แต่ถามว่าย้อนแย้งไหมย้อนแย้งครับเพราะว่า อ่าการยกระดับสี่อ่าเราพูดง่ายๆเป็นการเตือนภัยแล้วมีการบอกว่าไม่ควรทำอะไรเพื่อที่จะไม่ให้เกิดความเสี่ยงนะฮะเพราะว่าตอนนี้ถ้าไปทำตามอ่าอย่างที่เตือนภัยไว้ก็มีความเสี่ยงที่จะติดเชื้อ
ครับ อืม
แต่ในในอีกทางหนึ่งรัฐบาลก็ไม่ได้มีมาตรการที่ห้ามเลย
อืม
แต่กลับมีมาตรการที่ผ่อนคลายอย่างที่เรารู้กันก็คือการผ่อนคลายภายในประเทศ
ครับ อืม
เพื่อเปิดการอ่าแล้วก็การผ่อนคลายเรื่องการเปิดประเทศ
อืม
ไปพร้อมๆกันนะครับผม
ครับ
นะครับผม
ไอ้ ไอ้มาตรการเหล่านี้ก็คือประกาศออกมาให้ประชาชนได้ระมัดระวังตัวกันเองตามมาตรการที่ประกาศออกมาใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับ ถูกต้องอ่าฮะถ้าพูดกันอ่าถ้าพูดกันกำปั้นทุบดินก็คือว่าประกาศให้รู้นะว่าอย่างนี้มีความเสี่ยงแล้วก็ดูแลตัวเองแต่รัฐบาลไม่ได้ห้ามนะ
อ่า อืม ครับ
ไม่ไม่ไม่ได้ห้ามทำอะไรเลยเพราะว่าเอาง่ายๆครับบอกว่างดทำงานให้ทำงานที่บ้าน ห้าสิบแปดสิบเดือนตอนนี้รัฐบาลก็ยกเลิก work from home ไปแล้วนะครับผม
ครับ อืม
อ่าหน่วยงานไหนทำอยากทำก็ทำกันไปเอง
ครับ
งดดื่มสุราในร้าน ซึ่งตอนนี้ก็ดื่มสุราได้ถึงห้าทุ่มถูกไหมฮะ
ใช่ แล้วก็
อ่าฮะ
ก็ร้านมันเปิดเนี่ยฮะ
อ่ะงดเข้าสถานที่เสี่ยงทุกประเภท ก็ไม่รู้คือทุกที่ผมว่า
ทุกที่ก็เสี่ยงหมดถ้าเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
มันกว้างมากเลย ทุกที่เสี่ยงหมดผมว่าทุกที่เสี่ยงหมดถูกไหมฮะ
ครับ
อ่าฮะแล้วก็เลี่ยงอ่าเลี่ยงเข้าใกล้ผู้อื่นนอกบ้านอันนี้ก็โอเคครับคัดกรองการเดินทางชะลอการเดินทางข้ามพื้นที่ นะฮะมันก็ทุกคนก็ต้องเดินทางถูกไหมครับข้ามพื้นที่จะ
ครับ อ่า งดร่วมงดร่วมกิจกรรมใช่ไหมฮะ
ฮะแต่ว่ารัฐบาลก็ส่งเสริมให้มีการใช้จ่ายนะฮะมีอะไรมีการเดินทางท่องเที่ยวมีอะไร
ครับ อืม
ฮะมันย้อนแย้งครับ เรื่องของการย้อนแย้งเนี่ยมันย้อนแย้งแน่นอน
อืม
นะฮะ
ครับ
ครับผม
หรือว่าหรือว่าจะต้องรอให้ประกาศเป็นระดับห้าถึงจะห้ามอย่างเด็ดขาด
ระดับห้าก็ ระดับห้านี่คือบอกไว้ชัดเจนเลยนะครับคุณสมชายระดับห้านี่ห้ามจำกัดการเดินทาง
ครับ
แล้วก็ งดกิจกรรมทุกๆคนนะครับห้ามออกจากบ้านเลยนะครับ
แต่ว่าถ้าเป็นอย่างนั้นมันก็คงไม่ได้อีกเพราะว่ารัฐบาลปูพื้นมาตั้งตลอดนี่ว่า
ใช่
ใช่ไหมฮะผ่อนคลายนู่นผ่อนคลายนี่เพื่อให้เศรษฐกิจเดินหน้าได้แต่ว่าถ้าไปถึงระดับห้าเนี่ย
นะฮะ
ผมว่าคง
ระดับห้านี่มันก็ล็อกดาวน์ดีๆนะครับ
คงไม่มี
นะฮะ
คงคงไม่มีคงไม่มีหรอกนะปิดประตูตายได้ระดับห้าเนี่ยผมว่า
เพราะ ผมคิดว่ารัฐบาลคงไม่ประกาศไปถึงระดับห้าให้ติดเชื้อมากมากไปกว่านี้ก็คงไม่ไประดับห้าแต่คิดว่าคงอยู่ในระดับสี่แต่ว่ามาตรการที่อย่างที่เราบอกอะมาตรการที่ออกมาก็คงจะมีมาตรการที่มาล้อกับ การเตือนภัยระดับสี่เนี่ยมากขึ้นนะครับผม
อืม ครับ
นะฮะผมคิดว่ารัฐบาลก็ดูอยู่ใกล้ชิดนะตอนนี้ก็คือปัญหาที่รัฐบาลยัง ยังผมว่ารัฐบาลยังมีเวลาหายใจก็คือรัฐบาลมองมองในแง่ดีว่ามีผู้เสียชีวิตน้อยแต่ผมก็ดูว่าน่าเป็นห่วงนะ
ครับ
ตัวเลขผู้เสียชีวิตก็เริ่มเพิ่มขึ้นนะจากสิบเป็นยี่สิบวันนี้วันนี้ก็สามสิบสองถูกไหมครับ
มันก็ไม่ มันก็ไม่น้อยนะวันนี้ตั้งสามสิบสองรายเนี่ยก่อนหน้านี้ตัวเลขตัวเดียวเองนะแต่ว่าช่วงหลังๆพอพอตัวเลขผู้ติดเชื้อเพิ่มสูงขึ้นเนี่ยตัวเลขผู้เสียชีวิตก็เพิ่มขึ้นเป็นเงาตามตัวเหมือนกัน
ใช่ครับ ใช่ ถูกต้องครับ เพราะว่าแล้วก็ผู้อ่าผู้ผู้ผู้ป่วยวิกฤตก็เริ่มมากขึ้น ผู้ป่วยที่ต้องใช้ท่อก็เริ่มมากขึ้น
ครับ
ถึงถึงแม้ว่าจะไม่ได้อ่าอ่ามีปัญหาถึงขนาดเดลต้ารอบที่ผ่านมา แต่ก็เริ่มมีสัญญาณที่เพิ่มขึ้น
ครับ
ซึ่งเป็นสัญญาณที่ไม่ดี
สัญ
ไม่ดีเลยนะครับ เพราะว่าอย่างที่คุณชัยว่าถ้าจำนวนติดมากขึ้นก็เรื่องที่จะจะผู้ป่วย วิกฤตผู้ป่วยที่ต้องใช้ท่อแล้วก็ไปจนถึงผู้ป่วยเสียชีวิตเพิ่มมากขึ้นเนี่ยมันเลี่ยงไม่ได้
ครับ
นะครับนะฮะนั่นก็แสดงว่าวางใจไม่ได้นะครับผม
ครับ
แล้วก็เรื่องกลายพันธุ์อีกนะฮะจาก บี เอ หนึ่ง บี เอ หนึ่ง มาเป็น บี เอ สอง อะไรเนี่ยครับผมการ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 กลายพันธุ์ก็ทำให้รวดเร็วขึ้นอีกนะครับผม
ครับโดยเฉพาะตัวเลขผู้ติดเชื้อในกรุงเทพเนี่ยโอ้โหไม่ยอดไม่ลดเลยนะ นำเป็นที่หนึ่งโดยตลอดเลยแล้วก็อ่าอย่างอย่างวันนี้ฮะที่ประกาศออกมานะฮะติดเชื้อถึงสอง
ครับผม
สองหมื่นเอ่อ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบสามรายอย่างเงี้ย
พันแปด ใช่ครับ
นะฮะ
อ่าฮะและกรุงเทพอย่างที่คุณชัยว่าย้อนแย้งหมดเลยนะประกาศเตือนภัยระดับสี่แต่กรุงเทพทำได้หมดเลยนะ
ก็ ครับ ครับ
<laughs> ครับผมก็ผมก็เลยว่ามองว่ากรุงเทพจะเอาไม่อยู่เอานะเนี่ย
อืม
ครับผม
ครับ
ครับ
แล้วเราจะทำยังไงกันถ้าเป็นอย่างนี้
ก็
ทำ
สิ่งเนี้ยผมว่าสัปดาห์นี้นะครับรัฐบาลคง ถูกก็คงมีแรงกดดันมากผมว่าตอนนี้ถ้าตัวเลขทะลุหลักสอง
สองหมื่น
สองหมื่นขึ้นไปนะฮะก็จะเป็นอีกอ่าเป็นแรงอีกกดดันหนึ่งว่ารัฐบาลต้องออกมาตรการอะไรไหมนะครับผม
ครับ ครับ อืม
แล้วก็ตัวเลขเนี่ยอย่างที่ ศูนย์วิจัยต่างๆคาดการณ์กันก็คือว่ามันจะเป็นพีคสุดเมื่อไหร่
ครับ
นะครับผมพอมันเป็นพีคสุดเนี่ยแล้วมันจะยืนอยู่แล้วมันจะลดได้ลงเร็วไหมซึ่งดูแนวโน้มแล้วมันจะไม่ มันจะยังไม่พีคสุดแล้วมันจะไปยืนอยู่ไอ้ที่จุดสูงสุดเนี่ยนานหมายความว่านาน
ครับ
อันนั้นนะครับผมว่าเป็นสิ่งที่น่าเป็นห่วงคุณชาย
อืม
วัดหมื่นแปดนี่หมื่นแปดนะครับนี่ที่เรากลมๆวันละสองหมื่นนะครับสองหมื่นห้าห้าวันแสนคนนะครับ
ครับ
คุณชายเยอะนะห้าวันแสนคน
เยอะมาก
นะครับผม
นะฮะ
นะฮะห้าวันแสนคนเดือนหนึ่งนี่เดือนนี้คือติดห้าแสนเลยนะครับเดือนติดครึ่งล้านนะครับ
แล้วก็ นั่นน่ะสิ
ผมว่าถ้าเป็นไปอย่างนี้เอ่อเดือนเดือนมีนาเนี่ยผมว่าระบบสาธารณสุขก็จะเริ่มมีปัญหา
ก็เหมือนกับเมื่อก่อน
นะฮะอย่างวันนี้ใช่ไหมครับ
เราก็ไม่อยากให้เห็นเราก็ไม่อยากเห็นคนที่ไม่มีโรงพยาบาลจะไปรักษาไปอยู่ตามบ้านแล้วก็มาเสียชีวิตตามบ้านเหมือนภาพอเนจอนาถใจที่เราเคยเจอกันมาแล้วใช่ไหมฮะ
คุณหมอ นะฮะ
แต่ว่า
ใช่ครับ
มันก็เริ่มมีสัญญาณที่ไม่ค่อยจะสู้ดีอย่างเกี่ยวกับโรงพยาบาลที่จะรักษาเนี่ยมันมันเริ่มที่จะการครองเตียงเริ่มเยอะขึ้นเตียงว่าง
อ่าฮะ
เหลือน้อยมากขึ้นนะครับทางรัฐบาลเองหรือว่าทางกทมเองตอนนี้ก็พยายามจะ ประชาสัมพันธ์ว่าถ้า ตรวจ เอ ที เค แล้วเจอว่าตัวเองติดเชื้อเนี่ย ก็ให้รักษาตัวอยู่บ้านก่อนนะครับ
ครับ รักษาตัว อยู่บ้านก่อน
ก็ถือว่าอาการยังไม่หนักก็รอดูอาการก่อนแล้วก็แจ้งเข้ากับระบบสาธารณสุขเดี๋ยวก็จะมีการส่งยาอะไรมาที่บ้านแต่คนเราถ้าถ้ารู้สึกว่าตัวเองติดเชื้อเนี่ยการรักษาอยู่กับบ้านบางทีเขาไม่มั่นใจไงใช่ไหม
ครับ อ๋อแน่นอนครับ
อ่า
ถามผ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 มก็ผมก็ไม่มั่นใจนะฮะผมไงผมก็ต้องผมก็ต้องไปรักษาโรงพยาบาลหนึ่งมันก็คงหลายอย่างนะฮะอันนี้ไม่อันนี้พูดตามตรงนะครับก็คือเรื่องการประกันด้วยนะครับการเบิกประกันด้วยนะฮะเราอยู่บ้านเราก็เบิกประกันไม่ได้ใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ ครับ
แล้วเราก็ไม่รู้ว่าเราก็ประเมินสถานการณ์ตัวเองเราไม่ถูกเราก็มีความวิตกกังวล
อืม
นะฮะผมว่าเชื่อว่าคนที่พอมีความสามารถที่จะเข้าโรงพยาบาลได้มีระบบประกันต่างๆได้ก็ยังอยากเข้าโรงพยาบาลอยู่
อยู่ใกล้หมอถึงแม้ว่าจะไม่เจอหมอเจอคุณพยาบาลอยู่ในโรงพยาบาลเขาก็ยังอุ่นใจกว่าไงใช่ไหม
นะครับ นะฮะ ยังอุ่นใจกว่าครับถึงว่าไปตรวจเข้าโรงพยาบาลแล้วแล้วก็
อืม
ไม่ได้อยู่ในโรงพยาบาลต้องไปอยู่ hospital ผมว่าก็ยังเกิดความมั่นใจมากกว่านะครับ
ครับ
ทั้งทั้งกับตัวเองทั้งกับ ทั้งกับคนที่เราร่วมอยู่ด้วยนะครับว่าเราจะไม่ได้ไปแพร่เชื้อเขาไม่ได้ไปอะไรนี่ก็เป็นเรื่อง
ครับ แต่ว่า
ผมว่าเป็นสถานการณ์ที่น่าจับตามากเลยนะคุณสมชายเพราะว่าโควิดรอบนี้ก็เศรษฐกิจกำลังมาดีๆนะวันนี้สภาพัฒน์ประกาศตัวเลขเศรษฐกิจของปีหกสี่นะ
ครับ อืม
ว่าหกสี่ที่ผ่านมาเนี่ยโต หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับโตกว่าที่คาดไว้ครับจากเดิมที่คาดว่าโต หนึ่งจุดสอง นะครับวันนี้นายกก็ชื่นชมนะเป็น
ครับ
หนึ่งจุดหก นะครับผมอ่าแต่ว่าไอ้ หนึ่งจุดหก นี่ก็จากคาดการณ์ที่โต สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะตอนต้นปีหกสี่ถ้าเราจำไม่ผิดตอนที่ยังไม่มีตอนที่ยังไม่มีเดลต้ายังไม่มีอะไรนะฮะก็ สามสี่ นะครับผม มาปีนี้นะครับมาปีนี้ก็คาดการณ์ว่าเศรษฐกิจโต สามจุดห้า ถึง สี่จุดห้า ก็คือคาดการณ์ก็อยู่ สี่เปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับแต่ก็อยู่บนเงื่อนไขเหมือนกันว่าโอมิครอนการควบคุมการระบาดโควิดจะต้องอยู่ได้
อืม
นะครับผม
ครับ
อยู่อยู่ใน
ต้องคุม
ไม่เลวร้ายไปกว่านี้ไม่เลวร้ายไปกว่าวันวันที่แถลงเนี่ยไม่เลวร้ายไปกว่าวันที่แถลงนี่แล้วก็จะต้องไม่มีการกลายพันธุ์ใหม่ๆการควบคุมโรคต้องได้การฉีดวัคซีนต้องได้
คุมให้อยู่ อ่า ครับ วันที่แถลงนี่หมื่นแปดนะหนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อยแปดสิบสามต้องไม่มากไปกว่านี้ถ้าเป็นอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ซึ่ง ใช่ครับ ถูกต้องครับไม่ต้องไม่ยืดเยื้อไปกว่านี้ไม่ต้องอะไรไปกว่านี้ครับผม
อ่า เดี๋ยว ถ้าเป็นเนี่ยถ้าเป็นเช่นนั้นเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูกันว่าตัวเลขจะอยู่แค่นี้หรือเปล่าถ้าไม่ถ้าขยับขึ้นแตะสองหมื่นเนี่ยโอ้โห การคาดการณ์
ครับผม
ก็ต้องตัวเลขต้องต่ำลงอย่างแน่นอนในอนาคตถ้าเป็นอย่างนั้น
ใช่ครับแล้วก็ถ้าทะลุไปสามหมื่นห้าหมื่นอะไรอย่างที่มีคุณหมอบางท่านมาออกนี่ผมว่า ตรงณจุดนั้นน่ะคงจะมาระดับสี่อย่างเดียวไม่ได้แล้วคุณสมชายนะ
ครับ
คงจะต้องมีมาตรการอะไรที่เข้มข้นมาตรการที่อะไรที่เข้มข้นมากขึ้นนะฮะนอกจากการประกาศเตือนเฉยๆครับผม
อ่าอีกอีกอย่างหนึ่งที่น่าเป็นห่วงคือว่าตอนนี้คุณได้ข่าวหรือเปล่าว่าที่ทางอ่าโรงพยาบาลต่างๆโดยเฉพาะหรือสถานที่ต่างๆที่เขารับตัวมาเป็น hospitel เขาจะ ไม่ไม่รับแล้วนะฮะเพราะเขาได้ยินสัญญาณมาว่าทางรัฐบาลจะลดเงินรายหัวลงอะไรอย่างนี้ เรื่องนี้
อ่าใช่ครับ
เรื่องนี้น่าสนใจเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยเราทางรายการเราชวนคุณหมอซึ่งเป็นผอ.โรงพยาบาลดังแห่งหนึ่งก็แล้วกันมาพูดคุยให้มาเล่านะครับความกังวลของโรงพยาบาลต่างๆ
ดีครับ
ในสิ่งที่รัฐบาล
ครับ
ประกาศออกมาแล้วเขารู้สึกว่าเขา เริ่มไม่ชัดเจนนะครับว่าจะได้ ถ้าเขารับมาจะคุ้มหรือไม่คุ้มเนี่ย และประกอบกับ จำนวนผู้ติดเชื้อผู้ติดเชื้อที่เริ่มสูงขึ้นแล้วก็ต้องอาศัยโรงพยาบาลเหล่านี้หรืออาศัย hospitel เหล่านี้
โอ้
ว่าต้นทางเริ่มที่จะไม่รับแล้วเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะชวนมาคุยให้ชัดๆเลยว่าเขาคิดยังไงอะคุณเกี้ยงนะ
ดีดี ดีดีครับคุณสมชายเพราะว่าตอนนี้โรงพยาบาลกังวลมากที่รัฐบาลจะไปประกาศยกเลิกไอ้อ่าอ่าโรคโรคโควิดเนี่ยไม่ให้เป็นโรคฉุกเฉินก็คือว่า
ครับ
ไม่ได้เข้าโรงพยาบาลใกล้บ้านได้นะฮะเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าไม่ต้องไปรักษาตามสิทธิ์ก็ทำให้โรงพยาบาลโรงพยาบาลบางโรงพยาบาลเนี่ยเริ่มเรียกเรียกเรียกค่าใช้จ่ายก่อนเลยนะครับ
ครับ อืม
ก็เริ่มไม่ไว้ใจอย่างที่คุณสมชายว่านะฮะ
คือถ้า
ก็ดีครับคุณสมชาย
คือถ้าไม่มีเงินถ้าไม่มีเงินก็ไม่รักษาว่าอย่างนั้นเถอะใช่ไหม
ใช่ครับแล้วก็วันนี้ที่ผมไปแถลงตัวเลขสภาพัฒน์มาก็มีอันหนึ่งที่น่าสนใจคุณสมชาย
ครับ
ขอเวลานิดนึงก็คือ ที่น่าสนใจคือว่าทางกระทรวงสาธารณสุขเนี่ย ใช้เงินไปเยอะมากนะครับผมในการรักษาค่าโควิด นะครับ
ครับ
แต่ว่าจะรักษายังไงรัฐจะออกไงผมก็มองว่ารัฐต้องออกนะก็คือล่าสุดเนี่ยขอของเงินกู้อีก ห้าหมื่น ล้าน นะครับเพื่อที่จะไป จ่ายค่ารักษาโควิดให้กับประชาชน
อืม
นะครับในช่วงในเฉพาะในช่วงเดือนกุมภาอ่าขอโทษครับเดือนพฤศจิกาถึงเดือนมกราพฤศจิกาธันวามกราที่โอมิครอนเริ่มระบาดนะครับ
ครับ
เสียอ่ามีต้องเสียอ่า สาธารณสุขจ่ายค่ารักษาโควิดไปประมาณ สามหมื่น สามหมื่นแปด เอ่อ สามหมื่นสอง นะครับผมแล้วก็ขอเผื่อไว้เลยขอเผื่อไว้จนถึงสิ้นเดือนกันยาเลยนะครับอีก
สาม อืม
หมื่นสองพัน
อืมครับ
นะครับผม
โอ้ใช้สามเดือนสามเดือนใช้สามหมื่นกว่าล้าน
โอ้เนี่ยครับ สามหมื่นกว่าล้านครับก็โอมิครอนระบาดนี่ไงครับที่
ครับ
อ่าเยอะเยอะเยอะขึ้นมาเนี่ยครับก็วันละแล้วก็คุณสมชายวันมกรานี่เดือนละหกเจ็ดพันหกเจ็ดพันทุกวัน
ครับ
นะครับผมแล้วนี่มาวันวันละสองหมื่นแล้วผมว่าผมว่าเงินที่เนี่ยนะครับผมเป็น เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากว่าโรงพยาบาลเขาคิดยังไงเพราะวันนี้ก็มีข่าวว่าโรงพยาบาลบางโรงพยาบาลก็เริ่มไม่รับ
ครับ
นะครับผมครับผม
ก็ถ้าถ้าเป็นอย่างนั้นพร้อมใจกันเกือบทุกโรงพยาบาล ที่เคยเข้าโครงการเนี่ยมันก็จะกลายเป็นปัญหาใหม่อีกปัญหาหนึ่งที่รัฐบาล
ครับ
จะต้อง
ใช่
เร่งแก้ปัญหาก็แล้วกันถ้าอย่างนั้นนะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาฟังเขาว่าเขาคิดกันยังไงเอาเป็นว่าวันนี้
ดีครับ
วันนี้เราพอแค่นี้ก่อนนะคุณเกี้ยงนะ
ดีครับดีครับคุณสมชายครับ
ครับขอบพระคุณมากนะครับที่มาร่วมพูดคุยนะครับสวัสดีนะครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับครับ
ครับสวัสดีครับคุณเกียรติศักดิ์ผิวเกลี้ยงนะฮะหัวหน้าข่าวเศรษฐกิจของ PostToday นะครับนี่ก็คือ สถานการณ์ล่าสุดของ การระบาดของโควิดนะครับที่ หลายฝ่ายโดยเฉพาะ บุคลากรทางการแพทย์กระทรวงสาธารณสุขก็เริ่มกังวลนะครับประชาชนอย่างเราๆก็ยิ่งกังวลมากไปเสียกว่านั้นอีกนะฮะเพราะว่า ผู้ติดเชื้อเนี่ยเริ่มที่จะมากขึ้นเอาเป็นว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมีนัดกับคุณหมอโรงพยาบาลแห่งหนึ่งนะครับจะมาสะท้อนความคิดเห็นของโรงพยาบาลนะครับเกี่ยวกับการรักษาผู้ป่วยโควิดนะครับว่าเขาจะเดินต่อไปอย่างไรนะฮะเอาเป็นว่าวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามเรานะครับพรุ่งนี้เจอกันใหม่เวลาเดิมวันนี้ลาแฟนเพจไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
เล่าเรื่องเด่น คุยเรื่องดัง ฟังกันได้ทุกวัน Big Talk Big Story